สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ฟู วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Dandy World ใช่แล้ว map นี้ดังมากแล้วเราก็เป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ต้องสนใจอันซ้ายล่างนะ คือมันแบบบั๊กนะ เกมเป็นบั๊กอะ ซ้ายล่างแบบตรงค่าน้ำหมึกชั้น 196 เกมเป็นบั๊กทุกคนอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ เราเป็นผู้เล่นใหม่นะ เราเป็นผู้เล่นใหม่ เออ งั้นเราไปเล่นกันเลยนะทุกคน ดูดูดู ลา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  ตอแหล <laughs> ไปไปไป ซึ่งในวันนี้ตัวแรกที่เราจะมาเล่นที่เป็นตัวล่อนั่นเองก็คือ ฟัตเตอร์หญิง ใช่แล้ว ไหนเรามาดูค่า status ของฟัตเตอร์หญิงกันเลยทุกคน ฟัตเตอร์หญิง หัวใจของเธอก็จะมี 3 เพราะว่าเธอเป็นตัว normal นะ เป็นตัวแบบไม่ใช่ตัว main แล้วค่า skill check ของเธอมี 2 ดาวก็คือว่าต่ำกว่านิดหน่อย speed ของเธอ 4 ดาว เร็วมาก เดินเร็วมาก stamina ของเธอ 4 ดาว โอ้โห เร็ว เออ ก็คือวิ่งเร็วอยู่นะ เออ เอ้ย บินดิ บินเร็วอยู่ เยอะอยู่ 175 เนี่ย ค่าความซ่อนตัวของเธอ 3 ดาว แล้ว ความไวในการปั่นเครื่อง 2 ดาว และ skill ของเธอก็จะมี skill เดียวเนาะ skill ของเธอคือเป็น skill กดใช้นะ ถ้าเรากดใช้ skill นี้ เราก็จะพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า เร็วมากถึง 0.75 หน่วยเลยนะ cooldown 45 นาที ก็ถือว่าไม่นาน ไปทุกคนเราไปเล่นฟัตเตอร์หญิงกันดีกว่า ก็ถือว่าไม่นานนะทุกคน ไปเลย แล้วเล่นแบบตัวล่อนะเนี่ย ไป หาตี้กัน มาแล้วจ้า <laughs> ดูเหมือนลูอี้จะเล่นเป็นตัวล่อเท่ากับเราเลยแฮะ ช่างมันเถอะ โอเค ไปกันเลย มานี่มา เจ้า ดูดิ เอ้า ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวก่อน ดูดิ เก็บเทปด้วย <laughs> ดูดิ อู้ มานี่มา มานี่ เอ้า ตัวอื่นก็ได้ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน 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 พัตเตอร์ยิงหาไม่เจอเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อันนั้นไงคอนโม โอเค ไม่ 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย ไปเลย เงา เอ้า เฮ้ย ลูอี้ เอามานี่ ฉันจะเอาแค่คอนโมก็พอแล้ว เอาไป เอ้า <laughs> สลับผีกันหรือเปล่าวะ ไม่ต้องเลย ไม่ เอามานี่ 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 ศักดิ์ศรี ไม่ มันเสียศักดิ์ศรีของผีเสื้อ โอเค No ไม่ กูปั่นก็ได้ ปั่นก็ได้ อะไร ไม่ต้องมามองเลย มันปั่นยังไง อ๋อ นี่ไง มันตีเตะ โอเค นี่ หวังว่าเธอไม่ให้เครื่องสุดท้าย เสร็จ แล้วเครื่องสุดท้ายอยู่ไหน พับ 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 เฮ้ เราชอบฟัตเตอร์หญิงอะ เฮ้ย สมน้ำหน้า ว้าย สมน้ำหน้า อยากล่อเองเป็นไงล่ะ คือเหมือนเราจะยังไม่เสร็จภารกิจของอันนี้ ไม่ซื้อ ไปซื้อ ไป เราเป็นตัวล่อเนาะ เราก็ต้องล่อ ล่อให้เขา ล่อให้เขา เราต้องล่อให้เขา เฮ้ย เจอเลย โน คอสโม โอเค แป๊บ หิว ขอกินก่อน นี่ไง โอเค ลา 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 เราต้อง อุ้ย แหลกมาก ถ้าเกิดมันแหลกก็ต้องขออภัย เด็กกาก นี่ไง ลา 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 กูจะโดนตีพวกมันนั่นแหละ มันไปปั่นเครื่องนั้นตั้งแต่ตอนไหน ลา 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 มันพูดไม่ได้เนาะ มันไม่มีปาก เออ ไปกันเลย อู้ มันจะไปถึงชั้น 5 ได้ไหมเนาะ ไอ้ผีเสื้อตัวนี้นี่ แล้วเราเคยพาฟัตเตอร์ไปถึงชั้นที่ 10 ได้แล้ว อะไรนะ เออ โอ้ นางก็ปั่นเร็วอยู่นะเนี่ย มั้ง เล่นเราล่อยังไงของเราเนี่ย <laughs> ล่อ ล่อฟัตเตอร์ ฟัตเตอร์หญิง ฟัตเตอร์ไปแล้วจ้า ใครสนใจมาล่อกับฟัตเตอร์หรือเปล่า มีคนขี่หลังฟัตเตอร์อยู่ ระวังนะ มันอาจจะไม่เห็นเราก็ได้ ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้เอ่ย โอ้ย ขี่หลังฟัตเตอร์แล้วมันรู้สึกแบบ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ เอ้า แล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งวะ เอ้า เอ้า ขโมยหาย เออ เหลือหนึ่งหัวใจ โคตรควายเลย โคตรโง่เลยเหี้ย เสียหนึ่งหัวใจฟรีๆกับทวิตเตอร์ กากๆสวัสดี เร็วๆ จะตายห่าอยู่แล้ว แย่มาก เฮ้ยพับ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  พับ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  เร็ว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 โอ้โหอ้า